สวัสดีครับ ทุกทุกท่านที่เยี่ยมชมเว็บไซต์ vmodtech ดอท คอม ของเรานะครับ วันนี้ผมมีวิดีโอแนะนำ ซี พี ยู ในช่วงหน้าร้อนให้ทุกท่านได้เลือกได้ใช้งานกันครับ หลายๆท่านอาจจะพบเจอปัญหาการเลือก ซี พี ยู แบบไหนใช้งานให้เหมาะสม ในการทำงานนะครับ แต่งบประมาณที่จำกัด อยู่ในงบราวๆ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต้นๆ เอาไว้ทำงาน ด้าน Creator หรือว่าเล่นเกมไปด้วยพร้อมๆกัน วันนี้ผมขอแนะนำ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด โดย ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen สิบสาม นั้นมีหลากหลายรุ่นหลากหลายรหัสให้ได้เลือกใช้งานกันนะครับ มีตั้งแต่รุ่นราคา เจ็ดพัน บาท กว่าๆนะครับ ไปจนถึงรุ่นท็อปราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ โดยทั้งในรุ่นมีทั้งในรุ่น Non-K นะครับ รุ่นรหัส F รุ่น เค เอฟ แล้วก็รุ่น K นะครับ ซึ่งจะเป็น รุ่นที่มีสเปคแตกต่างกันออยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะเหมาะสมกับงานในด้านใดนะฮะ โดยรุ่น Core ไอ ห้า นั้นออกแบบมาให้เหมาะสมกับการทำงานที่หลากหลายนะครับ รวมไปถึงบรรดาคนที่เล่นเกมหรือบรรดาเกมเมอร์นะครับ ที่เล่นเกม gaming กันได้อย่างลื่นไหลนะครับ สำหรับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า ในรุ่นถูกสุดนะฮะในรุ่นเริ่มต้นนะฮะก็จะเป็น Core ไอ ห้า ในรหัส หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ซึ่งจะมีจำนวนคอ สิบ คอ สิบหก thread นะฮะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์นะฮะ รุ่นนี้ก็จะไม่มีกราฟิกในในตัวนะครับ ก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ก็จะ เพิ่มจำนวนคอมาเป็น สิบสี่ คอ ยี่สิบ thread นะฮะ ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะฮะ รุ่นนี้ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็รุ่นจะเป็นรุ่นในเรทรุ่นท็อปนะฮะ ในรหัส K แล้วก็ เค เอฟ นะฮะ ก็คือรุ่น Core ไอ ห้า หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ เค นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด จะมีจำนวนคออยู่ที่ สิบสี่ คอ ยี่สิบ thread นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู Core ไอ ห้า ก็มีหลากหลายรุ่นตามที่ผมได้แนะนำไปเนี่ย ซึ่งในในไทยนี่มีจำหน่ายอยู่ในตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ เจ็ด รุ่นนะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้งานกันนะฮะ ทำความรู้จักกับรุ่นรหัสต่อท้ายนะครับ ซึ่งหลายๆท่านที่เป็นสาวก Intel อาจจะทราบอยู่แล้ว แต่ว่าท่านที่เพิ่ง จะเริ่มต้นหรือว่าเพิ่ง เข้ามาชมนะฮะอาจจะไม่ทราบว่ารหัสต่อท้ายนี่คืออะไรนะฮะ อย่างเช่นรหัส F ต่อท้ายนี่คือก็จะไม่มีกราฟิกในตัวนะครับ ไม่มีการ์ดจอในตัวนะฮะแล้วก็จะไม่สามารถที่จะ overclock ตัวคูณได้นะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น non K นะครับ รุ่นนี้จะไม่สามารถ overclock ได้ แต่จะมีกราฟิกในตัวนะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้กราฟิกในตัวของ ซี พี ยู ได้นะครับ ส่วนในรุ่นที่เป็นรุ่นรหัส เค เอฟ นะครับ เค เอฟ ก็คือรุ่นที่เป็นรุ่นปลดล็อกตัวคูณนะครับ ก็คือสามารถ overclock ได้อย่างอิสระ แต่ว่า F ตัวนี้ก็คือก็จะไม่มีรหัสไม่มีการ์ดกราฟิกในตัวนะครับ แล้วก็รหัส K นะครับ ก็คือรุ่นที่สามารถที่จะ overclock ได้อย่างอิสระนะครับเหมาะกับการ overclock แล้วก็มีกราฟิกในตัวด้วยนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นรหัสของทาง Intel ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะฮะซึ่งซึ่งยังไม่ทราบในจุดนี้อ่าผมก็ได้แนะนำให้ท่านได้ชมกันนะฮะ ในส่วนของการใช้งานนั้นตัวผมนั้นเป็นทั้ง Creator นะฮะทำงานเขียนเว็บไซต์ แล้วก็อัปเดตข่าวสารนะฮะตัดต่อวิดีโอ ว่างๆก็จะเล่นเกมบ้างนะฮะ ก็ผมก็เลือกใช้ Intel Core ไอ ห้า รุ่น หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะฮะ ราคาที่ไม่แพงมากนะฮะ มีจำนวนคอ สิบสี่ คอ ยี่สิบ thread นะฮะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมเทคโนโลยี P Core บวก E Core นะฮะ ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดนะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุด การใช้งานนั้นตัดต่อวิดีโอ render กราฟิกนะฮะทำได้ดีมากเลยนะครับ เหมาะกับงานที่สเกลไม่ไม่ใหญ่โตหรืออลังการมากนะฮะ งานที่พอดีพอดีหรือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยโอเคเลยนะครับ ทำงานพวก Photoshop Infographic เน้นความรวดเร็วนี่แจ่มเลยนะครับทำงานได้อย่างรวดเร็ว render งานหรือว่าทำกราฟิกนี่ถือว่าโอเคเลยฮะ Core ไอ ห้า รุ่นนี้ ในส่วนของ gaming ก็ต้องบอกว่า Core ไอ ห้า นี่เป็น ซี พี ยู ยอดนิยมที่บรรดาเกมเมอร์นั้นรู้จักกันมาอย่างยาวนานนะฮะว่า Core ไอ ห้า นั้นปั่น frame rate หรือว่าอ่า Optimize เกมได้อย่างมากมายหลากหลายเกมนะฮะ แล้วก็ สามารถที่จะรองรับเกมในปัจจุบันได้อย่าง มากมายนะครับ รวมไปถึง การสร้าง frame rate ขับพลังกราฟิก พวกบรรดาการ์ดจอตัวท็อปนี้ได้อย่างสบายนะครับ ค่า frame rate หรือค่า frame time ใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู รุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งนะฮะของทาง Intel ที่ครองใจสาวก Intel หรือว่าครองใจใครหลายๆคนมาอย่างยาวนานนะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็ตอนนี้มีให้เลือกกันใช้งานอย่างมากมายนะฮะ มีทั้งรุ่นตัวท็อปอย่างชิปเซ็ต แซด เจ็ดเก้าศูนย์ นะฮะ เน้น overclock หรือว่าจะเป็นรุ่นอ่า Intel ชิปเซ็ต บี เจ็ดหกศูนย์ นะฮะ ที่ราคาไม่สูงมากเน้นใช้งานทั่วไป Overclock RAM ได้ แล้วก็รุ่นในระดับเริ่มต้นนะฮะ เน้นประหยัดก็คือชิปเซ็ต เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะให้ได้เลือกใช้งานกันตามงานหรือว่าตาม การใช้งานที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลนะฮะ และในตอนนี้ผู้ผลิตเมนบอร์ดก็มีเมนบอร์ดทั้งเมนบอร์ดที่ออกแบบมาสำหรับบรรดาครีเอเตอร์เมนบอร์ด gaming แล้วก็เมนบอร์ด workstation ต่างๆนะครับออกมาใช้งานกันอย่างมากมายนะฮะตอบโจทย์ผู้เลือกใช้งานสำหรับ ซี พี ยู Intel เจ็ดสิบสาม นะครับ ซึ่งถ้าท่านมีงบจำกัดมองหา ซี พี ยู ทรงประสิทธิภาพที่คุ้มค่านะครับในราคา เจ็ดพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้งาน ในช่วงนี้ก็ลองพิจารณา Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ดูนะครับรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งผมตัวผมนั้นใช้งานออยู่เป็นประจำเนี่ย ก็ ถือว่าพอใจเลยครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็จำนวนคอ แล้วก็ประสิทธิภาพความเร็วนั้นถือว่าในระดับ ห้าจุดหนึ่ง กิกแบบไม่ต้อง overclock นะฮะ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับทำงาน ในสเกล ต่างๆที่ ทั่วไปอินโฟกราฟิก งานกราฟิกตัดต่อ render พวกนี้ทำได้อย่างสบายๆลื่นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่คุ้มค่าราคาก็ คุ้มตามไปด้วยนะฮะ ก็ หวังว่าจะเป็นตัวเลือกนะครับแนะนำให้ท่านได้ได้ทราบกันว่า ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า เนี่ยมันมีประสิทธิภาพยังไง แล้วก็มีรุ่นให้เลือกมากมายนะฮะในปัจจุบันนะฮะซึ่งถ้าผมดูในร้านค้าในจำหน่ายในไทยตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดรุ่นนะฮะให้เราได้เลือกกันนะครับ ราคาก็ ก็มีจาก ต่ำไปหาสูงนะครับ ก็อยู่ในเรทที่ผมว่า เราน่าจะจะโอเคฮะสำหรับคนที่เลือกใช้งานในคนในวัยทำงานหรือว่าบรรดาเกมเมอร์นะครับในทั้งในระดับเริ่มต้นแล้วก็ในระดับกลางแล้วก็ค่อนไปหาสูงนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องอ ขอขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอสำหรับวันนี้ผมดอทวีมอเทคก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ